แล้วเขาก็ซื้อสองตัวซื้อกลับหน้ากลับหลังอีกเนาะ
ให้
อาจถือว่าดวงสูงเนาะ
ให้ว่าขึ้นอยู่กับบุญเนาะปู่เนาะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของปู่เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวยกับทาง Facebook ของพ่อไสวครับ FC ครับผม ตามแนวทางโค้งสุดท้าย ของ พระธุดงค์จากถ้ำครับ FC ครับผม แนวทางโค้งสุดท้ายของเพิ่นสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะฟันธงวงกลมให้ตัวใดไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเอ้ย FC ผม กะมื้อนี้กะแห่งว่า โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ใกล้สิออกแล้วใกล้สิได้แล้ว ทุกคนก็ ไปหา หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อของปู่เพิ่นนี่บางทีมาหอด3ตัวครับอีกก็มา3ตัว2ตัวพุ่นละนะครับเนาะ เป็น สูตรพิเศษโดยเฉพาะครับเลขบ่หลายตัวครับเพิ่นให้มาแต่ตองวดนั่นก็ มีมาแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาย้ำโค้งสุดท้ายครับอีกทีครับผม กุฏิของปู่เด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นก็ อยู่ดอกครับอยู่ที่ครับผมบ่ทันได้ไปไสดอกเนาะครับเนาะเอาไปฟังปู่สิเว้าสู่ฟังครับมาหาปู่แล้วครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ เอิ้นปู่จะเข้าก่อนครับ FC ครับผม FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะเดินทางด้วยความปลอดภัยเลยครับเด้อ มาหอดบ้านหอดเฮือนก็อย่าลืมเก็บดอกไม้เฮ็ดน้ำหอมหอมไปส่งพ่อส่งแม่เฮาส่งปู่ส่งย่าเฮาครับ FC ครับผม คุณตาคุณยายพร้อมอย่าลืมเด็ดขาดเนาะครับเนาะ พอยามมื้อแลงเฮาก็ต้องไปส่งพระในวัดอีกเทื่อนึงตอนก่อนสิไปส่งพระในวัดเฮาก็ต้องส่ง พระพุทธเจ้าในบ้านเฮาก่อนครับ FC ครับผมพระพุทธเจ้าเป็นสองพระองค์นี่แหละครับผู้ให้ชีวิตจิตใจผู้ให้ ความรู้ของเฮาประสิทธิ์ประสาทให้เนื้อหนังมังสังของเฮามาจากพระพุทธเจ้า คือแม่เฮาเองครับ FC ผมผู้ให้ชีวิตก็คือพ่อเฮาเนาะครับเนาะให้เฮามีชีวิตต่อชีวิตมา ส่วนเนื้อหนังมังสังต่างๆมาจากแม่เบิดนะครับเด้อ ส่วนพ่อนั่นก็มีการหามาให้แม่ให้อยู่ให้กินนี่แหละครับเลี้ยงเฮามา ตั้งแต่เฮาอยู่ในท้องพ่อเฮานี่เลี้ยงแม่เฮา ก็เลี้ยงเฮาอยู่ในท้องอีก ก็มาเลี้ยงเฮาอยู่ข้างนอกอีกใหญ่ออกมานะครับออกเป็นคนมากกับเพิ่นก็มาเลี้ยงอีก เลี้ยงจนได้ เติบโตใหญ่ขึ้นมาจน ฮู้จักไปเรียนรู้วิชาอาคมต่างๆนั่นน่ะคือพระพุทธเจ้าสององค์บุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองพระองค์นี่หาที่เปรียบไม่ได้ครับ FC ครับผม ผู้ใดก็คือกันเนาะครับเนาะอย่าสิลืมเป็นเด็ดขาดครับ FC ครับผม ให้ รักษา ให้บูชาพ่อแม่เฮาไว้ครับ FC ครับผมเนาะ บาดนี้ครับฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อเพิ่นก็กำลังออกมาเนาะครับเนาะ
ซื้อรถ678ว่า
โอ้ครับผม
เอาเลขอีหยังมันคือมา678เอ้า จักแล้ว คิดว่า
อืม
เนาะ
อ๋อคิดว่าซื่อๆว่าติ
บ่เลขกันกูคำนวณเนี่ยเลขกูคิดว่าดิเดี๋ยวมัน
อืม โอ้เลขคิดเอา
เลขคือเราซื้อๆเดี๋ยวมันดอกบอกเขา
อืม วันมาถึงอีหลีว่าติ
บาดออกมาเขาได้ตัวเสย
<laughs> เขาซื้อเลี้ยง
โอ้ยเขาซื้อเลี้ยงเนี่ย
เออครับผม
โอ้เอาแล้วเขาก็ซื้อสองตัวซื้อกลับหน้ากลับหลังอีก
อืมแห่ง
อาซื้อว่าดวงสุวรรณเนาะ
เออแห่งว่าขึ้นอยู่กับบุญเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
อืม
โอ้ขนาด ไอ้ บอกเขาเดาไปซื่อๆเขาถือเสือกัน
ครับ เอาแห่งว่า มื้อนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะปู
แม่น
อืม ฟันธงโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมบ่ปู
หางเดียวอีกต่างหากเนี่ย
ตัวได้ละปู
ไอ้ สามตัว ไอ้496
496
มีบ่อยู่หั่น
บ่มีแล้วปู
ตัวเดียวหางเดียว
ตัวเดียวเลย496
แม่น
อ๋อ
โค้งท้าย
ตัวนี้
สองตัวก็มันมีแล้ว
ตัวเดียว496โค้งสุดท้ายฟันธง เอาแขนแขน
อันนั้นสองตัวมันก็ มีแล้ว
อืม
5995มีแล้ว
ตัวนี้เราวงกลมลงสีให้พร้อม
แม่น แต่ว่า ไอ้9559จะลืมเด้อ
นี่เด้ปู
เอาเลยติ
นี่ได้59
มีอยู่
58 59 48เนาะ ตั้งแต่ตองวดเข้ามาตั้งคลิปแต่มือนี้ฟันธงเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
496ว่าสมกับการรอคอย เพราะว่าต่อไปนี้จากมื้อนี้ไปฮอดวันที่15 16นี่ยากกันบ่ปูบัดนี้
โอ้ย จักละสิ เป็นไปแบบไรแล้ว
ท่านเข้ามาย่ำขึ้นบทเสียงดนตรีเสียงฆ้องบัดนี้ดังตึ้มตั้มตั้มอยู่
มื้อแลง มื้ออื่นนี่ก็สิได้ไปสวดไปอยู่ สวนธรรม ของพระครูอีก
โอ้ครับผม
วันนี้ก็ มื้อวันที่15ก็สิได้ไปโรงเรียน
อืม
โรงเรียนแล้วก็สิมาวัดบ้านอีก
เห็นว่ายามมื้อแลงมีเสียงดนตรียามมื้อเช้านี่
โอ้ย
ก็คนเล่นแซวเนาะปู่เนาะ
โอ้ยบ่ว่าแล้ว ว่า หาเวลาว่าง ยากอยู่ในช่วงสงกรานต์
ครับผมพอคัดคำนี้น้อยก็มีแต่เสียงคนเล่นคนแซว
บัดนี้ 3 โมงนี่เขาเจ้าก็สิแห่ผ้าป่ามาจากในบ้านเด้
โอ้
มาวัดนี่
เออมื้อไหนมื้อนี้บ่
มื้อนี้แหล้ว
แม่นแล้วก็หลอนได้ปู่
เออเขาเจ้าสิแห่ผ้าเฮ็ด
โอ้เฮ็ดผ้าป่าเลยบ่
เขาเจ้าเฮ็ดผ้าป่า
ครับ
เฮียนละต้นสองต้นมา
โอ้เขาเอิ้นก่อนหลอน ก่อนหลอน
อันแม่นทาง
ก่อนหลอนร่วม
กันนั่น
เฮ็ดบุญเนี่ย ผู้บางคนก็มาวันที่14 15มื้อสุดท้าย เนี่ยก็หลอนมา
ลางคนก็ มื้อพุ้นแล้วมื้อเลขออกลางคนมา
ครับ เนี่ยมาปู่มาขอตัวดีพร้อม
แม่น
เอาโค้งสุดท้ายครับ FC ครับผมของพระธุดงค์จากถ้ำครับ FC ครับผม
ตัวนี้ล่ะ
มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสย่านมาบ่ได้มื้อนั้นครับก็มาก่อนนะครับมาปูฟันธงตัวเดียวครับ FC ครับผม สองตัวนี้เน้นตัวไหนก็ปู
ว่า9559
9559
วงแล้ว
อัน วงก็58ปู
ที่59บ่ทันได้มี
ครับ59นี่ครับ
นั่นล่ะ
วงแล้ว59ส่วนสองตัวนี้เป็นล่างนะปูเนาะ
แม่น
สองตัวนี้เป็นล่างครับพี่ครับ
ล่าง
ตัวที่วงไห้ตัวเน้นๆนะครับเด้อ เพราะว่าปูขนาดว่าเรียนๆนี่สีก็ยังไปออกว่าเรียนซื่อๆก็ยังไปออกอยู่
มีแค่สอง
ออกตั้งสามตัวรวด
เฮ้ย ออกหมดผม เอาเงินบอกมาแบบนี้ก็สิซื้อแม่นแบบนี้เหรอวะนะอัน
เออ
เพราะว่า
บอกเลย
โอ้ย678ซื้อซื้อสิซื้อที่วันเอ้า
เออบอกซื่อๆก็ได้ไปดิ
กูบ่ได้คำนวณบ่ได้อีหยังเลย กูบอกสูเดาไปซื้อเด้อนี่เอ้า
เออ
บอกเดาก็สร้างสิซื้อเดาคือกันแล้ววะ
เออ <laughs> ได้ซ้ำมาที่ปู
ได้เสยแหมอัน้นั้นเดี๋ยวสิส่งเงินไปให้บ่
เอ ย
เขาได้ 20,000 กว่าก็เลยว่าบ่ส่งมากก็ได้ดอกอัน
คนสีได้นี่เว้าเล่นๆก็ถึงเนาะปูเนาะ
เอ้าแม่นดวงเขา
เออ
อีหลี
บัดเฮา
ขนาดอันเฮาคือซื่อๆเด้เนี่ย
เออ
<laughs> คือเดาไปซื่อๆแหม
บัดเฮายิงยี่ว่าตัวนี้นะคักๆว่าซั่นลุยบ่หล่นบ่
บ่
อืม โอ
โอ้กูเสียมึงแล้วว่าซั่น
้ FC กลับไปพิจารณามึงเด้อครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC กับผมมักกะจัดขัดกะพานขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเมื่อ สงกรานต์เล่นม่วนเล่นซื่นแล้วครับวันที่16ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วปุ๊บอย่าลืมไปตรวจนะครับ วันที่16มาพอดีห้องว้ายเด้อครับ FC ครับผม รางวัลที่1มาหาเฮาตะถึงวันที่ว่าเด้ อย่าลืมไปเบิกเงินกองสลากวันที่16นะครับ FC ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของพระธุดงค์จากถ้ำครับ นี่ครับ FC ครับ เพื่อนนี่นะ
อิหยังมันเสียงติ
เสียงละปู เดี๋ยว ต่างลงข้างล่างก่อน จักหน่อยเด้อครับเด้อ FC ครับผม ปวดแขนว่ามันยังเดียนยื่นนี่ก็ได้ อ้าวบานนี้นิ่งๆครับพี่ครับผม พิจารณามึงครับ FC ครับผม โอ้ลมผัดมาพัดบัดนี้ อย่าเปิดนี้อันนั้นมันถือบ่ถึง6ตัวบ่เนี่ย <laughs> ไอ้เปิดเบิ่งให้ยังไงนี่ <laughs> มีหอดรางวัลที่1ตัวอยู่หั่นนะ แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม เน้นเน้นโค้งสุดท้าย496 2ตัว59เม็ดเดียวครับ FC ครับผม เดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
ผม เอาเพิ่นอยากเปิดเบิ่งอีหยังกระดอกกระเดียแท้ตอนนี้ อย่าเปิดเบิ่งมีหยังดอกขึ้นในหันนะ ครับเอา โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ
โศกโศกมันมันผู้สุคน
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลงมาเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม